สวัสดีครับพบกับช่องสารพัดสารพันกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็ผ่านกันไปแล้วนะครับกับเกมที่ 2 ของนักตบสาวไทยของเรา ในรอบคัดเลือกโอลิมปิกในกลุ่ม C ที่เราพบกับนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติสหรัฐอเมริกา World Ranking อันดับ 2 และเจ้าของเหรียญทองโอลิมปิกครั้งล่าสุด ก็ถือเป็นเกมที่หนักอีกหนึ่งเกมสำหรับสาวไทยของเรานะครับ สำหรับผู้เล่น 6 คนแรกก็คือชัชชุอร ทัดดาว พิมพิชยา อัชราพร จรัสพร พรพันธ์ และลิเบโรก็คือจิดาภาครับสำหรับวันนี้โค้ชด่วนเลือกใช้พรพันธ์เป็นเซตเตอร์ลงสนามก่อนครับสำหรับเกมนี้สหรัฐเล่นได้สมฐานะของ อันดับ 2 ของโลก และก็เจ้าของเหรียญทองโอลิมปิกครั้งล่าสุด สหรัฐเอาชนะเราไปได้ 3 เซตรวด ด้วยคะแนน 25-13 25-16 และ 25-18 เรายังคงไม่ชนะมา 2 เกมติดต่อกัน แล้วก็เกมต่อไปสาวไทยเราก็จะพบกับอิตาลี ทีมอันดับ 5 ของโลกในวันที่ 19 กันยายน 2566 นี้เวลา 19.30 น.ครับ ทีนี้เรามาดูสถิติหลังเกมกันดีกว่าครับ ทั้ง 3 เซตนี่อเมริกาเกมรุกเหนือกว่าเรามากเลยนะครับ เพราะเขาสูงกว่าเรามากเลยนะครับ เลยทำคะแนนไปได้ 41 คะแนน ไทยได้แค่ 27 คะแนน และเพราะความสูงกว่านี้เองนะครับบล็อกเลยได้เปรียบเรา เขาได้ไป 16 คะแนน เราได้แค่ 5 คะแนนเองครับสำหรับเกมเสิร์ฟสหรัฐได้ไป 4 เอซส่วนเราได้ 1 นะครับ เล่นเสียเองนี่ทั้ง 2 ทีมได้เท่ากันนะครับ คือ 14 คะแนน เอาละครับ ก่อนจะไปฟังคอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลชาวไทย หลังจากที่นักตบสาวไทยเราพ่ายไป 2 เกมติด ฝากกดติดตามช่องสารพัดสารพันและช่วยกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เริ่มที่คอมเมนต์แรกกันเลยนะครับ อยากให้พรพันธ์ลงเล่นบ้าง เล่นให้สนุก เล่นแบบเข้าใจในทีม ร่วมซ้อมกันมานาน อยากให้ลอง คอมเมนต์ต่อไปนะครับ เราจะแพ้แต่ก็ภูมิใจแทนหนูๆด้วย เพราะแพ้เบอร์ 2 ของโลก ไม่น่าอายอะไรเลย สู้ต่อไปนะหนูๆ คอมเมนต์ต่อไปครับ เมื่อเราเต็มที่แล้วจงภูมิใจเถอะสาวๆ เราเจอทีมพร้อมเก่งกว่า ไม่มีอะไรเสียหายครับ ก็แค่พัฒนาตัวเองต่อไป คอมเมนต์ต่อไปครับ ถ้าจะเอาประสบการณ์ทำไมไม่เอาเด็กอายุ 18 ปีไป ยังไงก็ไม่ได้ไปโอลิมปิกอยู่แล้ว คอมเมนต์นี้ก็ออกแนวประชดประชันนิดหน่อยครับ เอาละครับ คอมเมนต์ต่อไปครับ จุดหมายปลายทางพรพันธ์ไม่มีจินตนาการ คอมเมนต์ต่อไปครับ ไปไม่รอดหรอกครับไทย เล่นกันเครียดมาก ผิดจากเดิมนะ คอมเมนต์ต่อไปครับ แพ้2เรื่องคือความสูงและความเร็ว คอมเมนต์ต่อไปครับ สู้ไม่ได้เลยจริงๆ โดยเฉพาะบล็อกจม คอมเมนต์ต่อไปครับ สู้สู้14 สาวทีมชาติไทย คู่แข่งเขาแกร่งจริงๆ ถึงจะแพ้ก็เชียร์เสมอ วันที่เราชนะเราดีใจ วันแพ้เราก็ทำใจได้ คอมเมนต์ต่อไปครับ เพียวรับไม่ดีหรือว่าไม่ค่อยได้รับด้วย ที่เห็นวันนี้เพียวแทบไม่ได้รับลูกเลยนะ คอมเมนต์ต่อไปครับ น้องๆเขาทำดีแล้ว แพ้ก็ไม่ต้องเสียใจ สู้ๆต่อไป เขาอันดับ2ของโลกจะสู้ได้ยังไง คอมเมนต์ต่อไป แพ้ทุกอย่าง แพ้ก็คือแพ้ คอมเมนต์ต่อไปครับ แพ้ทุก skill เตี้ยกว่า แล้วยังช้ากว่าเขาอีกด้วย คอมเมนต์ต่อไปครับ สรุปทีมอื่นๆก็พัฒนากันหมด ยกเว้นทีมไทย ย่ำอยู่กับที่พัฒนาลงพัฒนาลง คอมเมนต์ต่อไปครับ เกมที่จะเจอกับอิตาลีหรือโปแลนด์ ให้ดาวรุ่งลงก่อนเถอะ ให้พี่ๆดูเกมกันก่อน แล้วค่อยลงมาแก้เกมจะดีไหม คอมเมนต์ต่อไปครับ สู้สู้สู้เต็มที่แล้ว เราคงรู้ข้อผิดพลาดของตัวเอง คอมเมนต์ต่อไปครับ แพ้ไม่เป็นไร รายการนี้เน้นอันดับโลกแล้วกัน คอมเมนต์ต่อไปครับ อันดับ 2 กับอันดับ 14 หวานหวาน คอมเมนต์ต่อไปครับ ต้องยอมรับเขามาเต็มที่จริงๆ เรายังต้อง speed ให้เร็ว สมาธิดี ต้องนิ่ง คุมตัวเองให้ได้ สู้ครับ ยังเชื่อมั่นครับ คอมเมนต์ต่อไปครับ เชียร์เหมือนเดิมจ้า เชียร์ทุกแมตช์คอมเมนต์ต่อไปครับ สู้ๆให้เต็มที่ค่ะ คนไทยรอเชียร์ เป็นกำลังใจให้แน่นอน เอาตั๋วไปโอลิมปิกกลับบ้านมาให้ได้ ต่อไปก็เป็นคอมเมนต์สุดท้ายนะครับ สู้ต่อไปค่ะ รักทั้งทีม สู้โว้ย เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับความคิดเห็นของแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยของเรา ผมรวบรวมมาทั้งหมดไม่ได้นะครับ ก็เอามาให้เห็นบางส่วนนะครับ ก็มีทั้งให้กำลังใจยังตามเชียร์ แล้วก็มีบ่นมีประชดประชัน แล้วก็มีต่อว่าด้วยนะครับ และถามว่ามีความคิดเห็นที่รุนแรงถึงกับด่าทอมีไหม มีครับ แต่ผมไม่กล้าเอามาลงครับ ก็เข้าใจนะครับว่าแฟนๆอยากให้สาวไทยเราชนะ แต่ก็ต้องเชื่อใจพวกสาวๆของเรานะครับ ว่าพวกเธอนะทำเต็มที่แล้ว เราอาจไม่เข้าใจไม่รู้ความกดดันของพวกเธอในสนาม เราเห็นข้อบกพร่อง ข้อผิดพลาดของพวกเธอ เพราะเราอยู่ข้างสนาม ปัญหาอุปสรรคในการแข่งขัน เราก็ไม่รู้ว่าลึกๆแล้วมันมีอะไรบ้าง ทุกคนทุกหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นนักกีฬา สตาฟโค้ชทีมงาน ผมว่าเขาก็คงทำเต็มที่แล้วนะยังไงเรามาดูกีฬาให้สนุกให้มีความสุขกันดีกว่าครับ เวลาชนะเราก็ดีใจกัน แต่เวลาแพ้เราก็มีแอบผิดหวังกันบ้าง แต่เดี๋ยวมันก็จะมีเกมใหม่ มีทัวร์นาเมนต์ใหม่ ให้เราได้ลุ้นกันต่อนะครับ เพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นยังไงบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้ ร่วมแสดงความคิดเห็นกันที่ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมตามเชียร์สาวไทยกันต่อนะครับ พรุ่งนี้นะครับ 19 กันยายน เวลาทุ่มครึ่งเหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามาชมคลิป หากมีข้อความคำพูดใดผิดพลาดไปก็กราบขออภัยมาณโอกาสนี้ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่เข้ามาช่วยกันกด ติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ